ครับก็อันนี้ก็คือหม้อกวนซอสของเรานะครับคือ ขั้นแรกเลยหลังจากที่เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับมันจะมีใบกวนอยู่ ก็เช็คเรื่องความสะอาดต่างๆนะครับ เรียบร้อยเลยตอนล้างก็อย่าลืมเปิดวาล์วล้างข้างในนี้ด้วย เปิดใส่น้ำแล้วก็เปิดทำความสะอาดข้างในนี้ให้สะอาด นี่เราก็ปิด วัตถุดิบที่เราจะใส่ก็ฝาเนี่ยสามารถเปิดได้2ด้าน ปิดไว้อย่างนี้เปิดไว้ก่อน นะครับแล้วก็นำมาใส่ขั้นแรกพี่ใส่เป็นน้ำก่อนใช่ไหมครับ เป็นน้ำก่อน ตอนนี้เราจะทำไปด้วยเลย
โอเคซอสไข่
เราจะ เอามาใส่เลยโอเค
เนี่ยครับ มันจะตั้งเวลาตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมตั้งไว้เบาๆก่อนสัก10 นาที จริงๆ เวลาเราใช้งานคือเราจะต้องเอาปลั๊กที่มันเป็นมอเตอร์เสียบตรงนี้
อ๋อ
เอา แล้วก็กดปุ๊บกดไปทีหนึ่งมันจะสตาร์ท มันจะหมุนไป10 นาที พอครบ10 นาทีแล้วมันก็จะร้องปี๊บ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 แต่ไม่หยุดจนกว่าเราจะมากดปิดมอเตอร์เองครับ